สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตะเลขกับพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม พ่อหญิงฝันเห็นผีโบราณสูงแปดศอกมาบอกเลขแล้วก็ผีนาคมามาหาคุณพ่อหญิงอีกค่ะท่านผู้ชมผีหน้าเฮียนบอกให้ขายหน้าซื้อโลดจะเป็นเลขตัวใดนะคะเนาะก็ไปรับชมกับคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แล้วครับ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะพ่อหญิงสวัสดีค่
ครับสวัสดี
พ่อหญิงสุด
ะ
ที่ทุกทุกท่านครับ
รอ โอ้ยผีหน้ากะเฮียนเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ผีหน้าเฮียนผีคนโบราณแปดศอกก็ยังมาหาอีกเนาะ
แม่น
อืมเป็นจังไดมันคือศูนย์รวมผีสิงอีหลีแท้พ่อหญิงครับส่วนหน้าอันบ่บอกเจ้าที่เพิ่นมาบอกเลขตัวใดก่อนนะครับพ่อหญิง
มันบอกอันนั้นเก้าเจ็ดบ่
เก้าเจ็ดเนาะ
แม่น
เป็นคลิปแรกเนาะ
แม่น
อันนี้ไปไถหน้าส้นหน้า
แม่น
อืม
มาโพ้นมาหยังนะ
ม่างโพ้นออกผีเจ้าที่ปัญญางออกมาบอกเลขเก้าเจ็ดบาทนี้
แม่น
ครับมาเมื่อนี้มาตามคลิปสองบาทนี่เพิ่นว่าเลขสามตัวได้ครับ เอฟ ซี พันแนวใดกว่าครับพอหยังเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับ
ฝันละผีแปดศอกมาหา
ผีแปดศอก
แม่น
แปดศอกเนี่ยโอ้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 
ผีโบราณนะ ผีแบบผีโบราณมีแปดศอกเก้าศอกได้
คน
สูง
แต่กี้
คน
แปดศอก
คนโบราณสูงแปดศอกเก้าศอก
แม่น
สูงอีหลีบ่ครับแต่กี้
โอ้ยก็สูงอีหลีเนาะจนว่าโลงนี่ยาวอาลาดแล้วโลงใส่
บ่โอ้
อืมแปดศอก
อืม
คนยาวคนสูงแล้วคนโบราณ
สะ สายพันธุ์ยาวเนาะ
แม่น
ส่วนมากสิอยู่พื้นที่ใดครับคนสูงแปดศอกนี่สิอยู่จังหวัดใดส่วนมากครับ
ส่วนมากอยู่ศรีสะเกษก็มี
อยู่ศรีสะเกษ
แม่น
โอ้
ศรีสะเกษบุรีรัมย์ว่าซั่นนะแม่น
บ่ครับ ไปมาก็ได้สั่นก็ได้เตี้ยลงมาเบิดเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแม่นสมัยเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วบ่คือแต่โบราณ
แปรพันธุ์ไป อืม
อืม
สิสูญพันธุ์ไปนำแน่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแต่โบราณมันมีอีหลีแต่โบราณผีโบราณมีแท้ของเขาอีหลี
มีแท้เนาะครับเนาะ
แม่นบ่แม่นเว้าเล่นได้ว่าความจริง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
แม่น
อืมครับนี่ล่ะกับพ่อใหญ่หญิงหัวหน้าผีสุดหล่อ
นี่ ผีโบราณ
หรือว่าพ่อใหญ่เสือลายของเฮาครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ถามหาหลายเป็นจังไดครับสิขายหยังงวดนี่กล้าว่าครับสิขายหยังแน่งวดนี่
ว่าสิขายหน้าแล้วซื้อขึ้นว่า
ขายหน้าเลย
แม่นขายจักไร่สองไร่ก็รวย
เออ ขายจักไร โอ้หน้าพ่อหญิงราคาแพงนะเนาะพ่อหญิงเนาะ
อืม แม่น
ไร่จักแสนล่ะครับพ่อหญิง
โอ้ยไร่ละสี่ห้าล้านพู้นล่ะเนาะ
อุไร่ละสี่ห้าล้านคร
แม่นั
บถือว่าธรรมดาได้ครับ เอฟ ซีแนวทิศทางเนาะ
อืม แม่น
หน้าทิศทางตัวนี้ระดับเสียใหญ่ตัวซั่นนี่ถึงว่าอยู่แต่งตัวนี่เสื้อนี่บ่บ่ซ้ำบ่ซ้ำสุดเลยเราก็เด่นเอ้าเข้าตัวเลขเลยเพิ่นมาแนวไหนคนสูงแปดศอกนี่ครับ
เพิ่นมาหาเพิ่นมาว่าเพิ่นสิเอาเลขมาให้
โอ้
อืม
เพิ่นสิเอาเลขมาให้
เอาเลขมาให้สามโตเลยเพิ่นว่า
สามตัวเลย
แม่น
โอ้
ให้สามโตเด็ดๆเลยเพิ่นว่า
เพิ่นมาจักตนจักโตล่ะคนแปดศอกเพิ่นมาหยังกาวะครับ
เพิ่นมาหาอันเลาะมาเที่ยวนี่ล่ะมันก็เลยมาแวะ
มาแวะเรียนนี่ละ
มาแวะเล่นหาพ่อหญิงนี่ล่ะ
อืม
มันก็เลยเอาเลขมาให้พร้อมเพิ่นว่า
ครับ
อืมเอาเลขสามโตมาให้เด็ดๆเพิ่นว่า
โอ้
อืม
ดวงวิญญาณนี่ก็สิล่องลอยไปที่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ล่องลอยมาเบิ่งกันนะมาเอ่อเห็นจุดจึกหัวหน้าผีตัวนี่บ้านหัวหน้าผีคักๆตัวนี้จะว่าเนาะ
แม่นแม่น
ก็ต้องสอบถามกันในจักหน่อยเพิ่นสิว่าเนาะครับเนาะ
สอบถามแล้ว คนโบราณแปดศอก
แนวคนมีเส้น เออผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะครับ
อืม เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แม่นแต่ส่วนมากผู้หญิงบ่ค่อยมีหรอกมีแต่ผู้ชาย
อืม บ่ฮ้วย
แม่นแต่โบราณนะ
อืม โอ้ครับ
หลายแต่ผู้ชายแหละสูงแปดศอก
อืม
แต่ผู้หญิงบ่ค่อยมี
ครับ
อืมมีหลายแต่ผู้ชาย
เออแม่นๆๆๆ
สมัยโบราณนะแต่เดี๋ยวนี้หายาก
หายากเนาะ
อืมอย่างสูงที่สุดก็ร้อยหกสิบเท่านั้นร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ด ร้อยแปดเนาะ
แม่นอยู่ซ้ำนี่ล่ะสูงสุดอืม
อืม
มันคือฝรั่งเด้ฝรั่งของมันสูงครับ
เออสสายพันธุ์ตัวนี้ก็สูงคือกันได้สายพันธุ์นี่
แม่นอยู่
เออมีหลายสายพันธุ์เนาะพันธุ์พันธุ์สูงได้ฝรั่งหุ่นดีคือกันนะ
หลายสายพันธุ์ แม่น
สูงใหญ่เพิ่นนี่
สูงใหญ่ยาวอะไรคือกันแหล้ว
ขาวหัวแดงจึ่งคืงเนาะ
แม่น
เอ
พันธุ์ฝรั่งแนวนั้นล่ะ
อ <laughs> คันถ้าเว้าเรื่องนี้ก็มีหลายสายพันธุ์คือว่าล่ะ
อืม อืม หลายสายพันธุ์
เนาะ
อืม
คนไทยปัดผมดำเนาะบาดนี้เนาะ
แม่นแม่น
ฝรั่งปัดผมสีทองไปซั่นเด้
อืมมีแต่สั้นละ
เออขาวจูนพูน
เออ
ถูกสเปกพอหยังเลยเนาะครับเนาะแนวนี้
แม่น
ครับเพิ่นมาจั่งใดอีกครับคนอันสูงแปดศอกนี่ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็มาให้เลขนะ
ให้เลขเลย
เออให้เลข
โอ้
ให้เลขสามโต
สามตัว
สามโตดีเด็ดเลยเพิ่นว่า
ตัวไหนครับพ่อหยัง
หกห้าสามเพิ่นว่า
หกห้าสาม
แม่นเพิ่นให้ตัวนั้นเด็ดๆมาเลย
อืม
เฮาก็ตัดเอากับหน้ากับหลังเอาดิ
ครับหกห้าสาม
แม่น
เอาเลขหกหมุนลงเป็นเลขเก้านำเนาะ
แม่นแม่น
เก้าห้าสามจังซี่เนาะ
แม่นเก้าห้าสามหกห้าสามไปจั่งซั้น
ครับ อืม
หรือสามห้าไปจั่งซั้นนะ
ครับ
อืม
ครับสามห้าห้าสามเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นหรือห้าหกหกห้าก็ได้แล้วแต่สิหมุนนะ
ตัดเลน ครับ อืม
หกห้าเก้าห้าก็ได้
ครับ
อืม
โอ้คักเนาะคน
แม่น
คนโบราณ
มันโบราณ
อืมเพิ่นว่าจั่งใดอีกบาดนี้สองตัวเพิ่นบอกตัวใดอยู่บ่ครับ
สองตัวก็หมุนเล่นในหันล่ะเพิ่นว่า
โอ้หมุนเอา
หมุนหมุนหมุนเล่นในหันเพิ่นว่า
โอ้คนโบราณสูงแปดศอกนี่สำคัญอยู่เดะ
อืม แม่น แม่น
บ่ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นเอามาแต่ไสแน่แท้แน่นอนบ่
ผมว่าเพิ่นเอามาแต่น้ำอันนั้นปู่ย่าตายายเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
เลี้ยงมาเรียน
ครับอย่ามาตัวให้เสียเงินได้
อืม ก็ว่า
นอก เอฟซี
ถามอยู่ว่าอย่าตัวให้ได้ว่า
เออ
บอกให้ชัดๆเด้อโอ้ยบอกคักล่ะเพิ่นว่าบ่ตัว
บ่บ่ตัวก็ใครอยู่เนาะ
อืม อืมบ่ตัวดอกเพิ่นว่าซื้อเอาโลดว่าหมุนเหรียญอยู่ในนี่แหละเพิ่นว่า
บ่ อยู่ในนี่ละ
อืมหัน
บ่คือพ่อหญิงเด้
หันขึ้นหันลงเพิ่นว่า
พ่อหญิงหน้าติดทางขายได้ละห้าล้าน เงินบ่อึดเด้ระดับเสียพุ่นน่ะเนาะพ่อหญิงเนาะ
ห้าสามเพิ่นว่ามันก็หมุนเอาในนี่แหละเพิ่นว่านะ
อื มครับ
อืมหมุนขึ้นหมุนลงเพิ่นว่า
ครับ
อืมมันก็สิแม่นตัวเพิ่นบอกจังซั่น
เนาะครับ
อืมแม่น
อ้าวอันส่วนผีหน้าศูนย์ให้นี่เกตหน้าบ่บอกนี่ตัวไหนล่ะครับพ่อหญิง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืมเพิ่นก็มาทับล่างอยู่
ขึ้นทับล่างอีก
มาก็ทับล่างมื้อคืนวาน
โอ้
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะมาทับ
ผู้หญิง
โอ้ผู้หญิง
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ผู้หญิงก็มา
อืม อืม
บ่ธรรมดาเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
แนวคนสุดหล่อนี่ล่ะครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่สุดหล่อก็ได้ครับ แนวเพิ่นสายาเพิ่นหลายหลายสายาซะเหลือเกินพ่อหญิงของเฮานี่ครับ มาขึ้นทับล่างเพิ่นเฮ็ดจังไดล่ะครับขึ้นทับล่างบาดนี้
มาทับล่างซื่อๆ
โอ้
อืม
อยากมากอดมาหอมนี่ล่ะเนาะ
แม่นเพิ่นก็ให้เลขไว้แล้วล่ะเพิ่นว่า
โอ้ให้ไว้แล้ว
เออเก้าเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
ซื้อเอาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ล่ะเพิ่นว่า
อิงติงเลย
จริงๆเลยเพิ่นว่า
ไปไสบ่รอดแท้
บ่รอด
โอ
เดี๋ยวว่าสิมาล่างมาบน
้ โอ้
อืม
ผมว่าว่าหันตรงนี้ข่าวว่าอันยังก่อนนะได้ลอตเตอรี่ที่บ่ครับ
ถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่
บ่ครับ
อืมเลขท้ายมัน
โอ้เลขท้าย
แม่น
อืมไผล่ะพาไปขึ้นเงิน
โอ้โหหัวหน้าเพิ่นนู่น
ใส่มาพี่หัวหน้ามาพี่ก่อน
<laughs>
นาเด้อสวัสดีครับเพิ่นหัวหน้าเพิ่นสวัสดีครับมามามาสัมภาษณ์ก่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะน้าเดอสวัสดีค่ะ
ได้ตัวไหนตัวนี้ครับ อันพาไปขึ้นเงินแนวไหนลอตเตอรี่
ไปขึ้นอยู่พุ่นละบ้านบ้านนั่นร้านทองเพิ่นพุ่นละ
ไป ฮะ
ร้านทองเพิ่น
ไปขึ้นอยู่ร้านทอง
แม่น
โอ้เพิ่นรับซื้อ
เพิ่นรับรับซื้อนะ
เพิ่นเพิ่นรับซื้อลอตเตอรี่
อืมเพิ่นได้จักใบคุณพ่อหัวหน้าผีเฮานี่ครับ
ได้ใบเดียว
โอ้ได้ใบเดียว เลขหน้าหรือเลขหลังก่อนนะ
เลขเลขหลังครับ
เลขหลัง โอ้ได้จักพันพอหยังครับ
เลข ตัวใดคุณว่าหยัง
สามพันแปด
สามพันแปด
อืม
ดีใจนำครับ มันใกล้มากแล้วได้นี่
อืม
ใกล้สิได้รางวัลที่หนึ่งแล้วได้นี่ครับ
ใกล้แล้วละ
โอ้เอางวดนี้เป็นว่าสิขายหน้าทุ่มโลด เอฟ ซี เลยก็ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ถือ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 ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหยังขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม ผีหน้านั่นบอกเก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชมบอกเก้าเจ็ดแล้วก็ผีโบราณบอกหกห้าสามหกห้าสามประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิงค่ะ แต่อย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ค่ะ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ